อ๋อสวัสดีครับผมช่างใหญ่นะ วันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนลูกศิษย์ตัดผมรองทรงต่ำนะ โจอี้รองทรงต่ำก็หวีเล็กสิครับพี่น้อง จับหวีให้มันถูกด้วยนะ มาโดมสาธิตให้ดูก่อน วิธีตัดรองทรงต่ำเป็นยังไง ความสูงไม่เกินอะไร หนึ่งหน้าหวีอะไรครับ
หนึ่งหน้าหวีเล็ก
ใช่ไหมนี่กรอบทรงอยู่นี่ใช่ไหมเนี่ย สันหวีชี้ตีนผมปลายหวีงัดออกนะ เปิดเครื่อง ตักขึ้นไป ใช้ส่วนที่สองตัก แนบ ยกแล้วอะไรลอย เอาอีก ตักเข้าไปเนี่ยใช้มุมเลื่อนด้านไหนตอบ
ด้านซ้าย
สไลด์ขึ้นไปใช่ไหม เก็บออก ปัดออก มันยาวเลยเก็บออก นี่ถ่ายทิ้งเลยนะ พับหัวลง แนบ ยกลอย โอเคไหม เอาตัดต่อเลยจุดที่สอง เชื่อมกับจุดที่หนึ่ง ดี เนี่ยช่างโจอี้ก็ได้ครบนะวันนี้ รองทรงต่ำ รองทรงสูงทรงนักเรียนใช่ไหมเดี๋ยวหารองทรงกลางอีกถ้าเวลามี ย้ำตัดมันอยู่แค่สองสามทรงเลยนะ ตัดทรงอะไรทำมาหากินเนี่ย ดีไป ตัดไป ดี
เรือเนี่ยไอ้รถเนี่ย
นี่
รถเนี่ยแต่ก่อนจะมานะแฟนหนูวิ่ง
นั่นแหละ นะ
แฟนพวก ตระกูลแฟนหนูวิ่งหมดเลยนะเรือ รถเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช้มุมใช้มุมไปเล่นด้านขวาแล้วก็ใช้อะไร ใช้ปลายหวีส่วนที่หนึ่งใช่ไหมไถขึ้นไปใช่ไหมเนี่ย จำได้ไหมครับ เอาไป เพื่อไปเชื่อมกันอะไร เชื่อมกับจุดที่สามนะ
ไม่
เข้าใจไหม ข้างล่างก็ตวัดทิ้ง อ่อนมืออ่อนมืออ่อนจะขืนผม
คือโป๊ะอันเนี้ยมันเปิดไม่ได้แต่
โอเคไหมแล้วก็อะไร
แต่ก่อนเนี่ยโป๊ะเนี้ยมัน
เก็บ ใช่ไหม พับผมไปข้างหน้าเลย ถัดข้อมือเลย เออนั่นแหละไป นั่นแหละ เออนั่นแหละตรงนี้มันยังยังยาวใช่ไหมเนี่ยเอาสไลด์หวีขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหมมันยังยาวเนี่ยพลิกหวีลง สวยไหม
นี้มันก็ไป
เอาหวีลงมา
ใช่ไหม ตรงนี้
อ่ะ สวย ทิ้งอีกลง สวยยัง แล้วก็ตวัดขึ้น ตีนอยู่ไหนตอบดิ ตีนผมอยู่ไหน ชี้ดิ ตีนผมมันอยู่นี่รู้ไหมตีนผมอยู่ไหน ตีนผมอยู่นี่กลางใบหูนู่นใช่ไหมนี่ เพราะฉะนั้นอ่ะ วันนี้ตัดรองทรงต่ำทุยอะไร
ทุยกลาง
เออเราต้องไปทุยกลางตาสไลด์ นั่นแหละ แนบยกลอยอย่าเอียงหวีออกเยอะเยอะไป
เขาปิดรับคิวแล้ว พ่อพ่อ
แนบ ยกแล้วก็อะไร ลอยโอเคไหมพี่ไปลง ไม่ใช่ตีลังกากลับมาทำไมลง พลิกออกของเธอมันตีลังกากลับหลังไม่ได้นะ ใช่ไหม ทำไม แนบยกลอยพลิกหวีลงโอเคไหมเอาไม่ จับหวีให้มันถูก แสดงว่าไม่ได้ซ้อมหวีมาเลย ตื่นขึ้นมาก็ออกมาตัดผมเลย
ข้างข้างฟุตบาทเนี่ย
นั่นแหละไปตัดไป
ก็จอด
ดี นั่นแหละไป แนบยกลอยนะ ไป เนี่ยข้างล่างก็ตวัดทิ้งเลยได้ขนอ่อนน่ะ จะสูงจะสูงเออ เยี่ยมตวัดฟึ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 ด เยี่ยมให้มือสนุ่มนุ่ม ให้มัน smooth อย่าให้ลูกค้ารู้สึกเจ็บปวด ให้รู้สึกหลงไหลคลั่งไคล้ อยากจะตัดผมกับ ช่าง โจอี้บาร์เบอร์ นั่นแหละแนบยกลอย นะตั้งอกตั้งใจเอาโจอี้ โจอี้ทำได้อยู่แล้ว นะสู้ๆนะ
เขาเขาคนรวยแล้ว
คนที่ไม่สมบูรณ์อ่ะ
เฮียล่ะโอ๊ยไม่ใช่ของกู
อาจารย์ใหญ่ยังสอนได้เลย
อ่า
เป็นแต่เพียงว่า
เอาปืนนะ
มันใหม่เลยช้าเฉยไม่รู้จะเริ่มยังไงดีมันยังไม่เข้ามือเข้ามือ เดี๋ยวเข้าไม้เข้ามือก็เดี๋ยว ก็ทำได้อยู่แล้ว
โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลย ใช่หรอ ร้อนนะร้อนนะ
เนี่ยทำไปเลยลุยไปเรื่อย นั่นเลย อ๋อตัวนี้ก็อะไร พับหูไปข้างหน้าโจยี่ใช้มุมด้านซ้ายเก็บเลย พับหูไปข้างหน้าเอามือซ้ายพับหู เออ เก็บตีนผมไม่ใช่ไหมอ้อมหูเลยเนี่ยไป ทำไป เยี่ยม เป็นผมสามสีใช่ไหมมันก็จะยากนิดนึง แต่เราอะทำไปตาม step ที่เราเรียนมาแล้วมันจะง่าย อืมอาจารย์ชวีดูช่างบางออนด้วยนะ หกสิบเจ็ดสิบก็ปล่อยผ่านเลย คนนู้นเอามานี่ มานี่เรามานี่ ไอ้โรงเรียนน่ะที่อาจารย์ชวีไม่ต้องตัดเดี๋ยวมานั่งรอคนนี้แปลเก้าอี้มาด้วยดิหรือจะยืนรอ ไปนั่งรอก่อนเดี๋ยวมาตัดกับคนนี้ โจอี้ตัดได้อีกหัวหนึ่ง สวยยังมา ตัวนี้ถ่ายทิ้งทิ้งอ่ะทีนี้ถ่ายทิ้งนี่เอาจอนเนี่ย ตวัดขึ้นไปเลยเนี่ย เออ พอ ตรงนี้มันยาวเห็นไหมอยู่ที่สองเส้นเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมสองเส้นน่ะ นี่อยู่นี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 ่ ใช่ไหมเนี่ย มา ไล่สีมันมันไล่ขอบมันเป็นขอบอยู่ โจยี่ไปเอา ลองฟันเบอร์ เบอร์สามมา ผมจะบอกทางด่วนให้ ของตัวนี้ ไล่มันจางนี่มันเข้มไปนะมันมันมีปีก เอาเบอร์สามไถ skinhead เลย ง่ายดี อ๋อจวดจวดเลย เออ ไถไปเลย เลย จะได้ไม่ต้องซอยใช่ไหมโจยี่ ไถไป นั่นแหละ ไปไปแต่ไปแต่ไปแต่ไหลไม่ต้องไปทั้งหัวนะโจอี้ ไปแต่ไหล ไถทั้งไหล่ต่อยต่อยทั้งไหล่เคยได้ยินไหมทั้งมวยต่อยทั้งไหล่ เออนั่นแหละไถไป เออนั่นแหละไป นะ นั่นแหละ ดี ไปตัดไป ตัดไป ข้างบนก็ จิกเล็มๆออกถอดรองฟันออก
วันสองวันนู่น
นั่นแหละ เล็มๆออก
เออ เอาน้ำมันมะกอกเอาน้ำมันพืชอะไร
บาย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  ประมาณนี้ก็พอใช่ไหมนะเก็บให้มัน
ไม่ได้
เก็บให้มันอะไรให้มันเข้ารูปเข้าทรง
มันก็ไม่หอมมาเด็ก
เอา เอาพอผ้าออกเลย
ใครใครใครบอก
รองทรงต่ำนะครับ ซอยสั้นหรือว่าตัดรองฟันเบอร์สามรองทรงต่ำผสมรองฟันเบอร์สาม
มันก็ฝืดมือมันก็ม้วนไม่ได้เด็ก
วันนี้ ขอบคุณทุกคนที่มาตัดผมให้ชาวบ้านนะ ออกหน่วยตัดผมฟรีเพื่อประชาชนนะโดยทีมงานช่างใหญ่นู่น อาจารย์วิราชอยู่นู่น นู่น
อาจารย์ครับ
ครับครับขอบคุณครับลุงของครับ
คนครับแล้วทำบุญตรงไหนครับมีกล่อง
ครับนี่ครับพี่เกินพี่เกินบอกลุงหน่อย
อ๋อเนี่ยเหรอครับ
ใช่ครับตามสบายครับ ชาติไทยพัฒนาครับตอนนี้คุณลุงใส่เสื้อ ชาติไทยพัฒนา ลาไปก่อนครับ